นจ้าก็คือนี่ล่ะเอาอีก stream ไปอีกอย่างก็ครบเบิดทุกอย่างเลยล่ะบัดนี้ น้ำเนียนเป็นย่ามพรจ้ะพี่เกรดกุ้งเข้าใจอยู่จ้ะ บ่ได้มีปัญหาเลยสำหรับกุ้งนี่กุ้งเป็นคนง่ายมากจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะเอาใจช่วยสุ เห็นไหมไม่ได้ดูข่าวอะไรกับเขาเลยกุ้ง นี่แหละ อ่านหนังสือไปนั่งฟังไปนั่ง อย่าซีเรียสหลายเดี๋ยวก็ผ่านดอกละสวัสดีจ้าน้องเนตร สวัสดีค่ะทำเลี้ยงอาหารพร้อมแล้วแม่จ้าพี่จิน แล้วดีขึ้นแล้วจ้า ก็ดีขึ้นนั่นแหละไข้แน่จ้า แต่ว่าเราก็โอเคอยู่ดอก กินอีหยังไปน้ำเนาะ เดี๋ยวก็ลงหลอดลมดอกนะแม่นจ้าก็เห็นมันว่างอยู่นี่ก็เลยเสียมเบิ่งซื่อๆกันเสมอขอบใจเด้อกินข้าวให้แซ่บ ไปพาคุณสาพาไปเนาะแม่นบ่ กินข้าวกับคุณสาแน่ พี่จอมเบิ่งด้วยอยู่บ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อๆเห็นบ่นั่นจอนั่นเห็นบ่นั่น ก็ต้องเบิ่งว่าผู้ใดมาบ้านนู่นนี่นั่นได้นี่ บ่ได้อยู่ซื่อพี่จิน เด้เป็นจังไดสบายดีเนาะบ่เห็นจังโดน สาลี่กิน บาดที่นี่มันละบัดดีเอื้อยว่าซั่น บัดดีเอื้อยจอมบาดที่มันละไปของข้อแม่หญิงสวัสดีผ่านก่อนค่ะโอ้โอเคเลย อยู่นี่อ่ะพี่ไปสอบตอนนั้น โอ้มันโดนแล้วเนาะ นั่นก็เปิดไว้โลดบ่เป็นหยัง ไปเสียงไว้เอาผ้าคลุมไว้ <laughs> อยากผ่านค่ะพี่เหนื่อยแล้วจ้าสอบทฤษฎีวันที่9ปฏิบัติต้องรอที่ 10อยู่นี่กะ มือขึ้นนี่ได้อีหยังน้องมือขึ้น รับตา <laughs> เอ้ยจ้าน้องเดชไปเลยคนเฮา ชีวิตเนาะจ้ากุ้งก็เข้าใจจ้า เข้าใจเลยพี่เกรดเข้าใจเลยจ้า ดีจ้ามาแล้วเด้อ มาเว้านำกัน กับสาว พี่โอเงียบเลย เอ้า คือบอก โอ้บ้านพี่ 8:33 น.จ้าบอกเพื่อนเธอไปกินป่นปลาได้ <laughs> กับเพื่อนเธอคือกันตัวหญิง <laughs> ตามจำนั้นเห็นบอ รักๆนะจ๊ะน้องเกรดนะจ๊ะนะแม่นจ้ะ อีหลีตัว มันตั้งเป็นอีหลีได้ล่ะโอ้ จักโมงละเธอทางผุน หาโมงแรก เลยบ่ สำบายดีบ่จ้า อันฉันก็หัวรอบไปแม่หญิง ฉันก็บ่รู้นะฉันก็นี่แหละเขาว่าเนาะฉันก็หัวรอบไปว่าไปแม่หญิงมีโฆษณาเขาเลยได้จ้าพี่เกรด ของกุ้งอ่ะมีแล้วได้จ้า ของกุ้งเห็นแล้วของกุ้งเขาแล้วอันมีหมู <coughs> ของให้กินเอา บ่อยากให้เรายำต้องปั่นเอาจ้าขอบใจจ้าเพื่อน ผู้พร้อมเด้อมองโรงเรียนนี่ครับได้ลิมิตเท่าใดต้องตามระเบียบเขาเด้อ บ่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ได้จ้าพ่อเป็นอันโรคอันนี้ประจำ แต่ก่อนนี่กุ้งมาใหม่ๆพ่อต้องอัน ไปซ่องกล่องขยะใส่ผ้าอีตู เขาเจ้าจะเอิ้นพระมา อยู่บ้านหมู่สิเปิดร้านนวดไม่ร้านพี่อันเด็กน้อยนี่แหละ สามี บ่แม่น ฉันบอกว่ายำให้ยายแล้วมากินหมู <laughs> จ้า คนบอกยากเนาะ <laughs> น่าจะบอกว่าจังใด บางครั้งนี่ถ้าเฮาสิซอยผู้ใดเฮาก็อยากซอยแต่ว่าความจำเป็นก็มีแต่ว่ากุ้งอ่ะเป็นคนอยู่บ้านช่วงพี่เกตไล่นั่น ไลฟ์นั่นไปหาหมอ เมื่อคืนนี่ไปรอบสอง ตอนตี 1เมื่อคืนนี่ อยู่นี่กะ เมื่อคืนนี่ได้อีหยังเนาะเมื่อคืน มื้อนี้สิเฮ็ดกาแฟกินกันนะ วันนี้เราจะทำ coffee
ขอบคุณค่ะจากคุณสีให้เพิ่นกินผักหลายๆพยายามปั่นเค้กอันขนมกิน แค่ขนมนี่แหละกินแค่ขนมไข่ เธอเพียนแคทว่าขนมไข่เนาะทนมีขนมไข่ ผักไก่แล้วป.5กว่าๆพี่เกรดมันบ่ค่อยขึ้นเฮาเป็นตาหอมแท้น้อง มารอฟังหมอลำหน่อย100 ล้านให้จบเรื่องจังสีกล้าหนีฮิฮิ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ยังฉันบ่ได้ว่าสิมากินอ่างหนาเธอได้เหยียง สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ5 ล้านดวงตาสวัสดีเยียง
แคททักทายเด้อจ้าเอ็นดู ล่าบ่เคียวตีนั่นหรือว่าฟ้าวลึก ลืด ยาขยายจ้ะ บาดที่นี่มันไปของมันบ่ยอมลงนะแม่จ้ะมันก็เฮ็ดให้หายใจบ่อิ่มมันก็มีแต่สิหากออกมันบ่ กุ้งอ่ะ ปีนี้สุโขทัยหนักมากโอ้ แบตเปิดปะฮัลโหล ได้ยินอยู่ดอกเนาะคิดว่า สวัสดีเด้อจ้าเด้อโอ้บูบรีถึก สวัสดีนี่แล้วก็หมุนมาขวานี่เขาให้เบิ่งทั้งหน้าก่อนยิงอะ เก่งเนาะเพียนเธอเก่งเออฉันฟังรู้เรื่องพี่หนันท่วมเยอะไหมคะ นั่งกิน แต่ว่าแห่งอัน ต้องเป็น พ่อเป็นโรคอัน บ้านเขาเอิ้นอีหยัง หลอดลมเกรดพยายามค่ะน้องจะสู้ค่ะพี่ขอบคุณกำลังใจดีๆเนาะจ้าเนาะขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆจ้าคุณพี่เกรดพันๆเหมือนทุกอย่างเด้อ เนาะ ที่นี่ ปีนี้ร้อนก็ไม่เท่าไหร่นะพี่ก็ร้อนในระดับหนึ่ง30 องศา กุ้งก็ทักหาทุกวันกับพี่ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้กุ้งก็ไปโรงพยาบาล ก่อนเด้อพ่อใหญ่ไปรับแม่ยามาจ้าจ้า ฉันขอตัวก่อนเด้อพ่อใหญ่ไปรับแม่ยามาจ้าจ้าโอเค thank you พี่ใบครับพี่แต่ว่าฉันบ่ครับฉันให้ฉันเป็นพลนังฉันบ่แม่นพลขับเนาะ ให้สามีอัน ขับให้ขี้นั่นล่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะพี่ ตัน ท่อ รูลำเลียงอาหารนะพี่ แมนจ้าแมนอีหลีน้องเนตรหญิงฉันขอเวลาหัวหน่อยนะฉันคอมเมนต์บ่ได้ตอนนี้ <laughs> โอ้ได้นั่งอยู่หันน่ะหญิง4 ชั่วโมงพอเด้อเมื่อวานนี่นะที่ฉันนั่งบอกกับเธออยู่นะ เบื่อตั้งแต่ขึ้นมาปุ๊บก็ไปปั๊บเลยเด้นะเธอไปได้เดียวนี่ ก็เลยโอ้ วอลีหน่อยนึง แต่ว่าเราก็โอเคแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ โอเคแล้วโอเคแล้วเอาบัดนี้
แหงปะ แหงย่านแหง แต่นี่แล้วสวัสดีค่ะพี่จอมพี่จอมก็มาแล้วนั่นสวัสดีค่ะ เยียง สวัสดีค่ะบ่รู้เรื่องเด้ รู้อยู่ดอกแต่ว่าก็รู้ว่าเราเป็นหยังแต่ว่า เราบอกบ่ฟังแหมพี่จินหาลังเทียแหมกุ้งก็เลยบ่รู้ว่าคุณสิบอกพี่จินมาจั่งใด แล้วก็ขอบคุณพี่จินเนาะจ้ะที่เพิ่นเข้ามาทักทายถามข่าวสามีมื้อเช้านี้เนาะจ้ะ ทุกอย่างก็บอกเพื่อนเธอไปกินป่นปลาได้ <laughs> กับเพื่อนเธอคือกันตัวหญิง <laughs> ตามจะ ขอบคุณค่ะพี่นัน สบายดีเนาะ ก็มีหลายๆคนเนี่ยแหละจ้ะก็พี่ตุ้ม สีจ้ะเจาะเกาะหน้าจอตอนนี้พี่ตุ้ม ปวดหัวไปเลยด้วยแต่อยากหัวคัก แม่นหญิง ทางนี้ท่านได้เฮ็ดหยังอยู่เรียกเขาปุ่นเศร้า